สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์กับช่วงหน้าหนึ่งแน่นอนค่ะ
หน้าหนึ่งแน่นอนครับวันนี้โอ้โหพร้อมเพรียงกันเลยนะฮะ 3
สาม
ฮะสาม
คน
คนค่ะ
คน
กับทรงผมใหม่ของคุณนินิว
Oh my god
ไม่ทราบว่าหลุดมาจากค่ายไหนอะฮะ
แถวๆนี้แหละค่ะ
เหรอ
แถวนี้นะแหม
<laughs> ตอนแรกจะตัดสั้นแบบให้เขาเล็มนิดเดียว
อืม
แต่ปรากฏว่าทางช่างเขา
นิดเดียวของเขา
อาจจะเพลินหน่อยค่ะ
เออ
นิดเดียวของเขานะฮะ
เลยไถเลยค่ะ
โอ
แหม
ไถ้ข้างให้เลย เลยกลายเป็นรอดอ
แหม รอดอฮะ
แหม่ไม่ไปสวนสนามกับเขา
นั่นน่ะสิ ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมรับในสภาพนี้ได้ใช่ไหมคะ
โอ้โห
อ่าเขาคงรับได้อยู่แล้วล่ะเอาเข้าจริง
จริงๆเนี่ยผมว่าตอนแรกจะให้คุณปิยนันท์นะครับไปใส่แอฟโฟ
อะโฟ
อาจจะได้มีผมเยอะๆไง
อืม
อ๋อจ้า
อ๋อ
จะได้ดูเปลี่ยนลุคบ้างแต่มันก็จะได้
จ้า โอเค
อืม
กลายเป็นรายการตลกไปนะฮะ
นั่นน่ะดีแบบนี้แล้ว
นั่นสิ
แหม
กันนะแบบเรียบร้อยสุภาพแบบนี้ละค่ะ
นะอย่างนี้ดีกว่าเรียบร้อยอย่างนี้ดีกว่าครับมา
ค่ะ
ครับ
กันที่ข่าวเมื่อวานดีกว่าครับ
ของผมเข้าเป้านะครับนั่นก็คือเรื่องที่การเสียชีวิตอย่างสงบของพระเอกปอทฤษฎีหลังป่วยโรคไข้เลือดออกและภาวะแทรกซ้อนรวม 71 วัน
อืมค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือปัญหาการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชกับการยื่นสอบสวนพระเถระถือครองรถหรูฮะ
อืม
ของผมเป็นกรณีตำรวจรวบประธานสโมสรฟุตบอลเพื่อนตำรวจครับในข้อหาทุจริตเงินสกสค
ครับ
2,500 ล้านบาทครับ
ครับ
ก็โอ้โหก็ถือว่าเป็น
เรื่องใหญ่
นะ
เรื่องใหญ่ของคุณกิตินันท์นี่แบบว่า
หน้าหนึ่งกันไป เออ
หน้าหนึ่งทุกเกือบทุกฉบับ
ดูจากภาพสิโอ้โห
เข้าไปสอง
เลยนะ
ทุกฉบับดีกว่าขนาดนี่ขนาดยี่ห้อที่เป็นข่าวการเมืองอย่างไทยโพสต์ยังเป็นหน้าหนึ่งตัว
ข่าวเลยเออ อืมอืม
อื
เริ่มเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
มฮะ
มากันที่ข่าววันนี้ดีกว่าครับเริ่มจากเรื่องแรกครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแต่งตั้งสมเด็จพระ
อืม
อ
สังฆราชครับตอนนี้ก็
อ๋อ
ื
คือ
เออ
ม
ยั
เออ
งไม่จบนะฮะก็ยังมีปัญหาหลายๆเรื่องนะฮะ
อ่า ครับ
อืมอืม
โดยเฉพาะเรื่องนี้เลยครับวันนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับคุณสุวพันธุ์ตันยุวัฒนะครับได้เปิดเผยว่าต้องรอสรุปนะครับในกรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษตรวจสอบรถหรูของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือว่าสมเด็จช่วงรวมถึงกรณีความสัมพันธ์กับพระธรรมชโยแห่งวัดพระธรรมกายนะครับ
ค่ะ อ่า
อ่าครับ
ให้จบสิ้นก่อนนะครับ
อืม
ก่อนจะนำชื่อขึ้นทูลเกล้าถวายเป็นสมเด็จพระสังฆราชนะฮะ
อืม ค่ะ
อ๋อครับ
ด้านอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติครับคุณไพบูลย์นิติตะวันได้ยื่นต่อผู้ตรวจการแผ่นดินครับเรียกร้องให้ตรวจสอบอำนาจการเสนอชื่อแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช
อืม
โดยเห็นว่าการออกมติที่ประชุมลับเนี่ยส่อผิดขั้นตอนครับ
อ
อื
เขาบอกว่า
ืมอืม
ม
จริงๆแล้วนายกต้องเป็นคนเสนอชื่อ
อืม อืม
อ่า
นะ
อืม
ครับ
ครับก็ต้องว่ากันไปก็ดูกันไปนะครับ
ค่ะ
ครับผมมาเรื่องต่อไปนะฮะคดีเลี่ยงภาษีนำเข้าบุหรี่ของบริษัทชื่อดังที่มีชื่อว่าฟิลลิปมอร์ริสนั่นเองนะฮะ
อ่าเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านของอัยการสูงสุดนะครับแถลงยื่นฟ้องบริษัท ฟิลลิป มอริส thailand ลิมิเต็ดในข้อหาหลีกเลี่ยงภาษีศุลกากรนำเข้าบุหรี่โดยเจตนาที่จะช่อค่าภาษีของรัฐบาลหลังพบว่าที่ผ่านมาสำแดงราคาบุหรี่ยี่ห้อมาโบโลและ LM เป็นเท็จระหว่างปี 2546 ถึง 2549 รวม
ค่ะ
272 ครั้งเสียหายกว่า 20,000 ล้านบาท
โอ้โห
อื
20,000 ล้านบาทนะ
ม
เออ
ครับโดยศาลประทับรับฟ้องก่อนอนุญาตให้ผู้ต้องหาคนไทยปล่อยตัวชั่วคราวและนัดพร้อมเพื่อสอบคำให้การในวันที่ 25 เมษายนนะครับส่วนผู้ต้องหาต่างชาติที่หลบหนีอยู่ก็ให้ออกหมายจับครับ
นะครับก็เป็นอีกคดีใหญ่คดีหนึ่งนะฮะ
ครับ
ค่ะของนินิวค่ะเป็นคดีธุรกิจฟิตเนสชื่อดังค่ะอย่าง แคลิฟอร์เนีย ว้าว Experience
อ๋อที่เจ๊งไปอะนะ
ใช่ค่ะวันนี้มีรายงานความคืบหน้าจากเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินค่ะ
ครับ
ได้มีการแถลงอายัดทรัพย์สินของบริษัท แคลิฟอร์เนีย ว้าว Experience ค่ะกับพวกรวม 88 ล้านบาทฐานืฉ้อโกงประชาชนหลังพบปิดกิจการทั้งหมดทำให้สมาชิกที่จ่ายรายปีเดือดร้อน
อ ม โอ
พบในช่วง้ที่บริษัทขาดทุนตั้งแต่ปี 2543 ถึง 2554 มีการโอนเงินให้บุคคลภายนอกรวม 1,600,000 ล้านบาทเฮ้ยขอโทษทีค่ะ 1.6 พันล้านบาท
อ๋
อื
อ๋อและ
ม
อ
เจ้าของบริษัทเนี่ยยังไปซื้อที่ดิน 5 แปลงที่จังหวัดพังงาก่อนเปลี่ยนกรรมการบริษัทเพื่ออำพราง
อื
โอ้โหนะครับ
ก็เลยโดน
ม
ก็ต้องสืบสวนกันไป
กันไป
ครับผม
อ่าอ่าค่ะ
มาเรื่องต่อไปนะฮะต้องเรียกว่าเหนือจริงๆนะฮะสำหรับ
อืม
เหนือจริง
ผู้ใช่ครับสำหรับผู้ต้องขังนะฮะ
ค่ะทำไมคะ
ผู้ต้องขังก็คือไปทำผิดกฎหมายแล้วตำรวจก็คือพาตัวเข้าห้องขังนะฮะฝากขังไว้
ๆเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เออมัน
มันเกิด
ดีกว่า
คืออะไร
อะไรขึ้นไปดูข่าวนี้กันเลยฮะ
ค่ะ
เมื่อทางด้านผู้ต้องหาคดีครอบครองยาบ้า100 เม็ดเพื่อจำหน่ายวัย36 ปีปรากฏว่าเขาหลบหนีออกจากห้องขังที่สถานีตำรวจภูธรช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่อย่างลอยนวลเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
หลังนำตัวไปควบคุมขังนะฮะ โดยผู้ต้องขังคนอื่นให้การว่าเขาเนี่ยอาศัยระหว่างที่สิบเวรกำลังนอนหลับในช่วงเช้ามืด
อ่า
ใช้เหล็กจากมุงลวดที่ใช้ป้องกันยุงบริเวณช่องระบายอากาศสะเดาะกุญแจที่ล็อกห้องขังนะฮะ
โอ้โห
พร้อมข่มขู่ว่าถ้าใครส่งเสียงร้องให้ตำรวจรู้จะใช้ลวดแทงคอให้ตาย
อ่าอ่า
อื
โอ้โห
ก่อนที่จะหลบหนีไป
ม
ยังโหดอ่ะ
นะฮะโอ้วุ่นวายมากฮะ
นะ
เออ
ว่าข่าวนี้
ครับ
เออ
โอ้โห
อืม
ค่ะของนินิวค่ะปิดท้ายกันที่ข่าวการเสียชีวิตของพระเอกปอทฤษฎีสหวงศ์ค่ะ
ครับ
ครับ
เมื่อช่วงเช้านี้ค่ะได้มีพิธีรดน้ำศพแบบภายในที่บริเวณห้องดับจิตโรงพยาบาลรามาธิบดีโดยผู้จัดละครนักแสดงและแฟนคลับได้มาร่วมไว้อาลัยกันอย่างคับคั่งค่ะก่อนที่ภิกษุได้นำขบวนศพออกมาเพื่อนำรถไปที่วัดกลางพระอารามหลวงที่จังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
โดยภรรยาคุณโบแวนด้าสหวงศ์ค่ะได้กอดภาพของคุณปอเอาไว้แน่นอกแล้วก็มีการร่ำไห้ตลอดเวลาค่ะทั้งนี้เนี่ยมีพิธีสวดอภิธรรมศพระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 มกราคมและจะมีพิธีฌาปนกิจวันที่ 24 มกราคมที่วัดดังกล่าวค่ะ
ครับผม
ครับผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวสาวงด้วยนะครับช่วงหน้าทั้งเด็ดทั้งโดนครับจะมีเรื่องราวอะไรนั้นพักสักครู่เดียวครับ